เอาละครับตอนนี้กบพี่หน่อยแล้วก็ด้านะครับมาอยู่ใน All New
All New Mazda สาม
Mazda สาม นะครับผมเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ผมถือว่าเป็นโชคดีของผม เพราะว่าผมจะนั่งเฉยๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็วันนี้ผมมีนะครับเรียกได้ว่าพี่ชายสุดหล่อของเรามาขับให้
เนื่องจากพี่หน่อยแพ้พนันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือคือ
<laughs> เป่ายิงฉุบแพ้
ก็ เป่ายิงฉุบแพ้คือถ้าเป่ายิงฉุบชนะพี่หน่อยก็จะต้องขับถ้าเป่ายิงฉุบแพ้พี่หน่อยก็จะต้องขับ
เออ เออ เออ
<laughs> จะเป่าทำไมเอาละครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมลองนั่งข้างในแล้วกว้างข้างหลังนี่กว้างสวย
อืมใช่
หรู แต่ก็แฝงไปด้วยความสปอร์ตครับ
ค่ะ
พี่หน่อยครับรู้สึกไงบ้างกับคันนี้
โอ้สปอร์ตมากครับเพราะว่าเอ่อทันทีที่เข้ามาเนี่ย
จ้ะ
ก็เห็นความสปอร์ตของการออกแบบภายในของรถ
อื
อืม
นะครับโดยเฉพาะตัวแดชบอร์ดเนี่ย
มค่ะ
แดชบอร์ดเป็นไงมั่ง
ก็คือ เอ่อเขาเอาไอ้ที่วัดรอบเครื่องเนี่ยอยู่ตรงกลาง
รอบนะฮะ
อืม
เลย อ่าแล้วก็ตัวเอ่ออัตราความเร็วก็เป็นดิจิตอล
อืม
หน้าตาดูเก๋ๆนะคะ
ซึ่งเราสามารถมองได้ทั้งเอ่อที่แดชบอร์ดก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะแล้วก็มันจะมีตัวเขาเรียกว่า H เอช ยู ดี ก็คือ Head Head Up Display
อ๋
นะฮะ
ก็คือไอจอไอจอ
อ
อ่าก็
ใสๆ
นี่
คือจอใสๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเอ่อตัวดิจิตอลบอกความเร็วของของรถเนี่ยเป็นสีเขียวออกสีเขียวก็
ครับ อ
อ
ทำให้เราเนี่ยื
ืม
ม
เอ่อไม่ต้องละสายตาในการเอ่อดูว่ารถเราวิ่งเร็วอยู่เท่าไหร่นะฮะ
อ๋อ
อย่างนี้คุณผู้ชมผมจะบอกเลยว่า
ที่ ครับ <coughs>
ในส่วนของของตัวความเร็วรถเนี่ยนะครับคนขับเท่านั้นที่จะมองเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมยังมองไม่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ อ่า
ผมต้องยกตัวสูงๆนี่ถึง
ใช่
ครับ
จะเห็น
ครับ
นะครับ
ได้เห็นได้เห็นแค่ว่ามันเป็นกระจกอะแต่ไม่เห็นตัวเลข
ใช่ผมก็เห็นมันเป็นกระจกเหมือนกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วโอเคครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือจุดที่เรามองมันก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้บังบังสายตาเราจากถนนนะครับ
อื
ครับ
อ่าก็ทำให้เรานั้นสามารถมองอัตราความเร็วได้ค่อนข้างชัดเจน
ม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่ครับไอตัวฟังก์ชันเนี้ยไอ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 ที่จอจอโปรเจคเตอร์ที่เราในการมองความเร็วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือจะบอกผมผมพูดได้ไหมว่ามันมีแต่เฉพาะรถที่รถหรูฝั่งยุโรปเพิ่งเอามาใช้เป็นเอามาใช้เป็นเจ้าแรก
ใช่
อื
ใช่ใช่ใช่ก็
ถูกต้องไหมฮะ
ม
คือจริงๆแล้วเอ่อเทคโนโลยีนี้เนี่ยจริงๆก็เราเราจะเคยเห็นในรถยุโรปอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
Mazda เองเขาก็เอาเทคโนโลยีนี้เนี่ยใส่เข้ามาใน รถยนต์ขนาดกลางก็คือ Mazda สาม
ครับ
นี้ด้วยนะฮะเพื่อให้เอ่อผู้ขับขี่เนี่ยเอ่อมีความสะดวกสบายในการในการขับขี่มากขึ้น
ครับ
นะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
กล้าพูดเลยว่าเป็นรถญี่ปุ่นคันแรกที่ใช้
ใช่ใช่ใช่
อ
เนาะ
ใช่ครับ
ืม
นะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอฮะเราได้เห็นหน้าจอที่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มประมาณเนี่ย
ค่ะ เนี่ย
เจ็ดนิ้วไหม
เจ็ดนิ้วใช่
ประมาณนะ
ใช่ครับ
ที่ได้บอกตอนแรกไงคะว่ามันเหมือนจะถอดได้แต่มันถอดไม่ได้ถอดไม่
มันถอดได้ไหม
อ่าถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ตัวนี้ใช่ตัวนี้เป็นทัชสกรีนครับ
ได้ คือมันดีไซน์มันแปลกขึ้นนะคะ อ่
ฮะเป็น
ตัวนี้เป็น
า
touch screen ด้วย
ทัชสกรีนใช่ครับ
ลองก่อน
อ๋อคือถ้าเราเปิดใช้งานเป็นตอนนี้เราเปิดใช้งานอยู่มันก็จะเป็น touch screen ใช้จิ้มเอาหรือว่า
อื มโอเค
จะหมุนจากตัวจอยก็ได้
ครับ
นี่
ใช่ครับ
เป็นเหมือนจอยสติ๊กเหมือนเราเล่นเกมอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็คือเราเราสามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนช่องนะฮะหรือว่าเปลี่ยนเอ่อ โหมดของ Entertainment ใช่ใช่
อ่าโหมดต่างๆในการเล่นไม่ว่าจะเป็นซี ดีเอฟ เอ็ม
อื
หรือว่า
ใช่ครับ
ม
แพรจากในส่วนของเครื่องสมาร์ทโฟนเรา
ใช่ครับ
ก็จะเปลี่ยนจากตัวจอยได้หมดเลย
อืม
ใช่ครับ สามารถลิงก์ลิงก์ลิงก์เข้ากับสมาร์ทโฟนได้นะครับ
อ
ครับ
มันก็จะเชื่อมต่อระบบเอ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กให้กับเราได้ด้วย
ืม อืม
ครับ
ใช่ครับ
นะครับพี่ครับเอ่อใน New Mazda สามตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่ามีเครื่องเฉพาะ สองพัน เท่านั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ
ไม่มีเครื่องอื่นื
ก็
ม
ให้เราเลือกเลยครับ
<laughs> เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ใหม่ อย่าง
อ่า
ค่ะ
ที่อย่างที่ได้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 คุยกับคุณกบไป
อ่าในช่วงที่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ครับว่า
อ่า
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องเขาเรียกว่า High Compression
ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะเป็นเครื่องเบนซินสี่สูบนะฮะ
เบนซินสี่สูบ
โอ
ใช่ครับ
้
แล้วก็เอ่อระบบวาล์วแปรผันทั้งสองด้านนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งไอ้ระบบเอ่อระบบเนี้ยทั้งสองระบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น direct injection นะครับระบบวาล์วแปรผัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ระบบที่เป็น high compression ratio เนี่ยทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันน้อยลง
อ
ฉะนั้นเนี่ย
อืมื
ม
ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง สองพัน ก็ตามแต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่เหมือนกับเครื่องเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งจุดหก ลิตรเอง
โอ
อื
้
ม
อ่าก็คือมันประหยัดน้ำมันจากจากเอ่อเครื่องยนต์ขนาดเดียวกันเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
วิเครื่อง สองพัน จะกินเท่าเครื่อง หนึ่ง
พันหกเหรอ
พันหก
พันหก
โอ
ใช่ครับ
แม่เจ้าแต่
้
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าสังเกตนะครับเอ่อกล้องได้จับดูนะระหว่างที่พี่หน่อยขับไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีเอ่อในตัวบอกบอกว่ากินน้ำมันกี่ลิตร
โอ้ย
อ่าใช่ครับ
ต่อหนึ่งร้อยกิโลใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นนะที่ที่
อ่า
ใช่ครับ
แดชบอร์ดนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถสามสิบเก้าองศา
ค่ะ จะบอกว่า
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
แอบ
ภายนอกครับภายนอกครับภายนอกครับ
ภายนอก ภายในในต่ำกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้มันกินบอกด้วยว่ากินน้ำมันเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แอบเห็นว่ารองรับ อี แปดห้า ด้วย
อ่าใช่เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคือเป็นเครื่องยนต์เอ่อเกรดเอ่อน้ำมันที่ใช้กับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันเกรด
ครับ
เก้าสิบห้าแต่ว่ามันใช้
อ่า
อ๋อ
ได้ตั้งแต่ อี สิบ อียี่สิบนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะแล้วก็ อี แปดสิบห้า นะครับเรียกว่า
อืม
คุณเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยน้ำมันชนิดไหนคุณก็เติมได้
อื
ได้หมดเลย
ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราเราอยากจะประหยัดหน่อยก็เติม
ม
อี แปดสิบห้า นะฮะประหยัด
อันนี้อัน
อ๋อ
น้อยหน่อยก็อี
นี้อยากรู้โดยส่วนตัวสมมติว่า
สิบ
ว่า
ครับ
เหมือนตอนที่เราซื้อรถมาใหม่ๆอะค่ะเราเติมน้ำมัน
ครับ
อย่าง อี แปดห้า ไปอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็น E อะไรหรืออย่างอื่น
ยี่สิบ
ใช่ใช่
ได้ครับได้ครับ
โซฮอเก้าหนึ่งเก้า
ทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเพราะว่ารถเพราะว่ารถเขาทำมาเผื่อไว้อยู่แล้ว
ห้า
อ๋อก็ก็คือต้องรอให้น้ำมันหมดถังใช่ไหมคะแล้วค่อยเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนได้เลย
อ่า อืมจริงๆไม่จำเป็นครับ
เติม
อ
ไม่จำเป็นเติมได้เลยื
ได้เลย
ม
ใช่
คือถ้าถือว่าเบนซินเหมือนกันเนี่ยเติมได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ก็อยู่ที่ค่าออกเทนว่าเราใช้เท่าไหร่
ใช่ก็คือก็คือเขาเขากำหนดไว้ที่เกรดเก้าสิบห้า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อ่านะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่อง High Compression
ก็เติมไปเลยตั้งแต่นะ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ด้วยแต่ด้วยเครื่องยนต์ของเขาเองอยู่แล้วเนี่ยมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
อื
อืม
นะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อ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 งว่าเอ๊ะจะกินน้ำมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ม
เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องประหยัดน้ำมันเราก็เติมตัวถูกสุด
อ่า อ่าก็ก็ก็
อืมถูกต้อง
ก็ก็สุดแล้วแต่เออเออก็โอเคนะ
ก็โอเคนะก็โอเคนะอ่าใช่ครับใช่ครับ
เออเออเพราะเราก็จะประหยัดไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็นอกนอกเหนือจากเครื่องยนต์แล้วเนี่ยระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์เอ่อ
ครับ จ้ะ
ซี วี ที
อ่า
ค่ะอ่า
นะครับเป็น ซี วีที ที่เป็น Dual Clutch
ครับ
นะฮะซึ่งการตอบสนองก็จะ
อืม
เร็ว
รวดเร็วฉับพลันแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ครับ
ซึ่งเขาก็เคลมว่าระบบเกียร์ของเขาเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันได้เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อื
อ่าเหมือนกับ
ม
อ่า
ว่าเอ่อเท่านั้นไม่พอมีมีเกียร์เป็นเอ่อในส่วนของ
ค่ะ
automatic แล้วก็ปรับเป็น
ใช
manual มี
่
paddle เล่น
อ๋อ
อ่าแล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยครับเนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับก็เลย
ครับ
ค่ะ
มีมี paddle shift
มี paddle ให้เล่น
ใช่ครับก็คือเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์เอ่อได้นะฮะซึ่ง
อืม
ครับ
ซึ่งเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์หก speed ด้วย
อ๋
ว้า
อ่าเดิมเนี่
อ
ว
ยเดิมรุ่นเดิม Mazda สามคือแค่ห้า speed
ห้า speed ตัวนี้เป็น
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นใช่แล้วก็เป็นแค่
อัตโนมัติหก speed
ซี วี ที ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้เป็น Dual Clutch แล้วก็มี paddle shift ที่ที่พวง
อ๋อ
มาเจ้า
มาลัยด้วย
ห้า speed ก็ถือว่าสนุกแล้วนะ
อ่า ใช่ใช่แต่ว่าหก speed นี่ก็
โ
ก็สนุกกว่า
คือ
ห
คือการการทดการทดเกียร์เนี่ยมันจะมันจะมีระยะที่ค่อนข้างใกล้กัน
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับแล้วก็เวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยด้วยด้วยด้วยความเร็วคงที่ระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
ครับ
เออมันก็จะช่วยในเรื่องของการการประหยัดน้ำมัน
คืออัตราเร่งก็จะดีกว่า
ใช่อัตราเร่งดีกว่าประหยัดน้ำมันกว่าใช่ครับ
ประหยัดกว่า อืม
ใช่ครับ
ทำความเร็วได้ดีขึ้น
ใช่ครับ